เป็นยังไงบ้างเราโดนแบบโดนคอมเมนต์ยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่แบบคนที่ดูคอมเมนต์ว่าดีมากแบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบ
ชอบเพลง
เรา ใช่หลาย ๆ คนก็จะชอบเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวมุกมุกหายเหนื่อยเลยไหมพอแบบ feedback มาดีแบบ
และต้อนรับนะครับนักแสดงในสังกัดบ๊อบและไดนะครับจากซีรีส์ Two Types
feedback ดีก็ดีใจค่ะแต่ว่ายังคิดว่าดีกว่านี้ได้อีกนิดนึง ก็อยากอยาก ฝากทุกคนแบบติดตาม
ที่เบิร์ดนะครับ
น้องๆของเราด้วยค่ะ
น้องสายลุง
แล้วนอกจากเรื่องนี้ก็เดี๋ยวมีเรื่องต่อไปอีก
พี อายอังโกเมษา เยนาน้ำฝน
อ่า
ครับ
ผู้บริหารอีกท่าน
เจนี่ไข่มุก
หายเหนื่อยไหมคะ
นุ่นทีน
เอ่อก็หายเหนื่อยครับผมแต่ว่า
ซีเซียและชัชมี
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราอยากจะทำโปรโมทเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้รู้จักซีรีส์ของเราจริงๆอะไรเงี้ยครับจริง ๆ ก็เราอยากให้ใครที่ยังไม่ดูมาดูตอนนี้ก็ยังทันครับมาไล่ดูกันตั้งแต่
มาเป็นคู่ๆเลย
อี พี หนึ่งก็ยังทัน
เขาบอกเลยว่าตอนนี้ Girls Love มาแรงมากๆในวงการทีวีโทรทัศน์ของประเทศไทยนะครับผม
ใช่แล้วก็น้องๆเนี่ยก็ ซ้อมกันอย่างหนักด้วยแบบซ้อมดนดนตรีกันมาร์คมาร์คเล่าหน่อย
ก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเราสร้างมาจากชีวิตจริงของพวกเราเลยก็คือเราทำวงดนตรีมาด้วยกัน
ก็ เป็นกำลังใจแล้วก็ support สาวๆทุกๆคนเลยครับ
แล้วก็จะสร้างวงดนตรีเนี้ยให้ไปให้ถึงฝัน ผ่านการเล่าเรื่องผ่านซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อืม อืม เพราะฉะนั้นก็เลยแบบซ้อมกันหนักค่ะ แล้วก็แบบอยากให้ทุกคนแบบมาดูกันจริง
มันมีแผนโปรเจกต์ต่อไปยังไงบ้าง
สวยน่ารักทุกๆท่านเลย
ๆ โปรเจกต์ต่อไปนี่เลยสองคนนี้ค่ะ โปรเจกต์ต่อไปเราเป็น Girl Love ค่ะ แล้วก็เป็น
ยูริเหรอ
โรงเรียนหญิงล้วนใช่แล้วค่ะ โรงเรียนหญิงล้วนซึ่งมุกก็ไปเล่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นแก๊งผู้หญิงแสบๆเลย นักเรียนแสบๆแล้วเราก็เป็นคุณครูอย่างเงี้ยค่ะ
และต่อมาครับเชื่อว่าแฟนๆรอคอยกัน
คุณครูมีคู่ไหมคะ ต้องติดตามค่ะ
เขาบอกว่า
อยู่นะครับจากนายตาสตูดิโอครับ
ถ้ามีคนเชียร์ให้ผมเล่น
มุกก็อยากเล่น
ส่งเสียงดังๆต้อนรับ
Girl Love มานานมากแล้วใช่
น้องโยโกะ
แต่ว่าแบบ เราติดตาม <laughs> อันนี้ปุ๊บเป็นผู้กำกับ
นี่น่ารักมากๆครับน้องโยเกิร์ตและดาราเลือดประเสริฐนั่นเองครับ
เราก็อยากเล่น Girl Love ค่ะเพราะว่า มันก็เป็นการ represent แบบ สิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นความหลากหลายที่สวยงาม
สวยงามนะ
พอพอได้ดูอื่นๆเรามองไหมภาพมองภาพเห็นภาพตัวเองไหมว่าจะเล่นได้ไหม
เห็นภาพตัวเองไหมเหรอ เห็น <laughs> เห็นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าจริง ๆ เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ เราก็ชอบชอบความสวยๆงามๆชอบผู้หญิงแบบที่สวยๆงามๆอะไรนะคะ
จะได้เห็นมุกสักเรื่องไหม จะได้เห็นมุกบ้างไหมแบบสักเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าได้เห็นค่ะ
อย่างแบบบางคนบางคู่
ตอนนี้
โยเกิร์ต
เขามี love scene เรามี limit ของตัวเองไหม
สวยจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่มา
ติดเหมือน
ไม่
ร่วมเดินทาง
กัน
เรื่อง love scene เหรอไม่ไม่ติดค่ะเดี๋ยวน้องๆก็จะต้อง
กับเราด้วย ลุคนี้จึ้งมากๆสิบสิบสิบ ten
เริ่มแล้ว ตอนนี้ก็คือ
ten ten across the board ไปเลยนะจ๊ะ
น้องๆก็มีเวิร์ก ช็อปกันแล้วเรื่องของเฉด Girl Love ค่ะก็
มาต่อกันเลยครับผมกับหนุ่มๆในสังกัด
พ่วงกับเวิร์กช็อปให้เลย
ครับ
พิมพีดีนั่นเองครับต้อนรับน้อง
ถาม อ่าถาม
เลโอพีรพันธ์และน้องเอิร์ธ
คู่ของมุกเป็นยังไงบ้าง
ว้าย
ธีรพัฒน์นั่นเอ
แอบแอบ
<laughs> เอออันนี้หลอกถามครับเนี่ย
ง
เออเราถามผู้กำกับถามผู้กำกับมุกพูดอะไรมากไม่ได้
<laughs> ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ เพราะว่าจริงๆมีหลาย ๆ อย่างเซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้มาก ๆ ครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามความเคลื่อนไหวจากพวกเราครับ
ใช่
มันเป็นเซอร์ไพรส์ทางด้านไหนคะที่เรื่องที่บอกว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์เนี่ย
เออ
ก็เอาเป็นว่าเซอร์ไพรส์แบบทุกคนอาจจะตกเก้าอี้ได้เลยเออ
เออ
เลยใช่ครับ
อาจจะ
อามุกในฐานะผู้จัดที่ถามถึงกรณี
ค่ะ
ค่ายดังที่มีปัญหาเกี่ยวกับผู้กำกับเรื่องผู้กำกับ
อ๋อ
ส่วนเราเองเรามีการจัดการกับผู้กำกับในค่ายตัวเองยังไงบ้าง
อันนี้หนู
หรือคนร่วมงานในค่าย
พ่วงกับเป็นเป็นผู้บริหาร
มาต่อกันเลยนะครับผมกับหนุ่มๆจากโฟทู Infinity ครับซีรีส์เพียงนาวา
ก็ จริงๆเราก็ต้องสกรีนแหละค่ะแต่ว่า
Water Merman ครับ
เรื่องเรื่องคนทำงาน
ต้อนรับนะครับอาจันปูนทูเจ
เห็นข่าวค่ะ ก็ หนูก็ได้ทำงานร่วมกับผู้ร่วมกับคนนั้นเหมือนกันก็ก็ตกใจ
ฮิว ฟิล์มและมา ร์ค
แต่ก็คิดว่า ขออาจจะไม่พูดมากเพราะว่ามันเป็นเป็นสังกัดเก่าของหนูอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนนะครับ มาเป็นคู่นะ
แต่เวลาเราออกมาทำของส่วนตัวของเราแล้วว่าเรามีวิธีการเลือกคนเข้าทำงานยังไง
แล้วก็ โอ้โหดูเท่ดูดีทุกๆคนเลย
อ๋อการเลือกคนเข้าทำงานเหรอคะ
เรื่องนี้ยังไม่ on air นะครับ
จริงๆก็ก็ต้องรู้จักกันส่วนใหญ่มุกก็ใช้คนที่รู้จัก
ต้องรอติดตามนะเห็นว่ามีแบบฉากจำปงจำแจเยอะมากๆนะ
มักจีหรือแบบรู้จักนิสัยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะพอแบบ
น้องฟิล์มนะน้องฟิล์มจิรายุนะครับผมเองนี่โอ้โห
สกรีนได้ประมาณหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
หล่อไม่ไหวนะจ๊ะน้องมาด้วยนี่
นี่เราเวลาเราจะคัดใครเราแบบว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหม
เออจริงๆอ่ะหนูค่อนข้างรู้สึกว่าเป็นยุคใหม่นิดนึงคือเราสองคนอาจจะทำงานมาตั้งแต่นานแล้วมาร์กก็เหมือนกันเนาะเราทำงานกันมานานแล้วเราก็จะเจอความแบบบางทีก็จะมี toxic กันบ้างแบบแบบผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ต่อกันเลยนะครับจากอี
ปาของ
ยู พี คิว Entertainment ครับซีรีส์
ด่าแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะไม่ยอมให้เกิดกับยุคของเราอย่างเงี้ยค่ะ
The Hidden Plot นั่นเองครับต้อนรับผู้บริหารของเราครับ
ก็คือแบบอยากให้
คุณคิวธนกวงทองน้อยนะครับและคุณอ้นสุรยุทธ์วิไตรลักษณ์
น้องๆอ่ะคือทำงานทุกคนทำงานเหนื่อยมากอยู่แล้วก็ไม่อยากให้มาเจอบรรยากาศที่ไม่ดี
แสดงว่ามุกคือดูตลอดเลย
นั่นเองครับ
ระหว่างแบบถ่ายทำหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ก็เจออุปสรรคบ้างใช่ไหม
เออ ว่ามีเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยน้องๆเจออะไร
อ๋อหมายถึงว่าเราอะถ่ายทอดสิ่งที่เราเคยเจอมาให้น้องๆว่าแบบว่าเออเนาะเราไม่อยากให้น้องเจออย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วก็รวมถึงวิธีการเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างก็แบบสอนน้องค่ะ
อุปสรรคการทำงานกับ ค่ายเนี้ยมีอะไรบ้างที่เราเจอมา
อุปสรรคเหรอ
ผมว่าก็
และแน่นอนครับวันนี้
มองหน้ากัน
ทำไมอ่ะเราเจออุปสรรคอะไรบ้างคน
ผม คู่หนุ่มนะครับก็มีนักแสดง
ตีกันตลอด
อุป
จาก อียู
เวลา
พีคิว Entertainment
อุปสรรคคือคนที่ชอบตีกันใช่ ไหม
The Hidden Plot ด้วยนะครับ
ใครกับใครคะ
ใครใคร
ต้อนรับสาวสวยของเรากันดีกว่าครับคุณฟ้าใส
ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรอุปสรรคก็คือเราต้องสู้กับตัวเองแล้วก็สู้กับ
ปวีสุยาคิววิ น และเซย่าพิชดาทองเครือ
เออ มันแบบต้องสู้กับตัวเองในเมื่อวานอย่างเงี้ยทำทุกอย่างให้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
และแน่นอนครับเรามีหนุ่มๆของเราด้วยนะครับผม
ก่อนหน้านี้เรามีคนดูแลแล้วพอเราเปลี่ยนบทบาทมาเป็นคนดูแลคนอื่นมันยากไหม
น้องกันธนบดินทร์และน้องอัพ ณัฐภูมินั่นเองครับ
มันก็ยากค่ะแต่ว่ามันก็มีข้อดีที่ว่าเราเราเคยได้รับการดูแลอย่างดีเราก็อยากดูแลน้องอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฝากหน่อย
ฝากซีรีส์หน่อย
อยากให้น้องน้องมาร์คฝาก
มาฝากอ่ะ
อ่ะน้องๆมาฝาก
ก็ต้องบอกว่ามีทั้งคู่
ไม่เป็นน้องออสติน
ทีแอล
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
มา
คู่บี
มุกฝาก
แอล นะ
อ่ะฝากพวกเราพวกเรา
สำหรับเรื่อง The Hidden Plot
ครับ
ก็อยากจะ
นะฮะ รอติดตามกันได้นะครับ
ให้ความตั้งใจของพวกเรานะครับ ส่งมอบไปถึงทุกๆคนที่เป็นผู้
รู้สึกเคมีฟ้าใสกับเซย่านี่มันเข้ากันมากเลยนะเนี่ยโอ
ที่เป็นผู้ชมจริงๆ เพราะว่าซีรีส์ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็มีนักแสดงหน้าใหม่หลายๆคน
้
แล้วก็อย่างฟก็มีประสบการณ์มามากอย่างมาก็เคยเป็นศิลปินมาก่อน
นะ จิ้นมากๆเลย
ก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของมาเหมือนกัน
มาต่อกันเลยดีกว่าครับผมอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่จะร่วมฉายนะครับใน
ก็อยากจะบอกว่าพวกเราทุกคนตั้งใจ
ที ไอแอลเอฟเอฟสองพันยี่สิบห้า
ผลิตผลงานที่มีคุณภาพให้กับทุกคนจริง
ของเราด้วย
ๆ อยากให้ติดตามกันดูครับตอนนี้เดินทางมาถึงอี
และจะเป็นหนังที่ปิดเทศกาลของเราครับจากภาพยนตร์เคยไทยบ้าน The Series ครับต้อนรับกันเลยนะครับผมคุณพเดชอ่อนละวงครับ
พีสี่แล้ว ก็จะติดตาม อี พีห้า ได้ต่อนะครับ ทุกวันจันทร์ ทุกวันจันทร์ทางช่องสามสี่ทุ่มครึ่งครับหรือว่าสามารถชมย้อนหลังได้ที่ True Vision Now
ปังปอนวุฒิกรท็อปแคมรัตนพล
ครับก็อย่างที่มาร์คบอกครับว่าแบบ
ต้นธนกร
พวกเราทุกคนตั้งใจจริงๆครับก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดู
ออนอดิเทพและ หมาม่วงสิทธิเดชด้ว
ผลงานที่พวกเราตั้งใจทำดูสักครั้งหนึ่งนะครับ
ย
แล้วก็ชอบไม่ชอบติชมกันยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้เลยนะครับ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เรายินดีรับทุกคำติชมเลย แล้วก็ฝากด้วยครับ RearrangeTheSeries ขอฟังอีกครั้งเพลงรักของเธอนะครับ
โอ้โห มันจึ้งสุดๆเอาจริงๆเอาชุดสู้นะตอนนี้นะ
ก็ตอนนี้on air มาถึง อี พีสี่แล้วนะครับก็สามารถดูสดได้สี่ทุ่มครึ่งทางช่อง สาม แล้วก็
inner มันต้องได้
ย้อนหลังได้นะครับ แบบ uncut ที่ True Vision Now
ชอบความระยิบระยับชุดคุณมาม่วงมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเก่งมาก